สำหรับในข้อ 11 ในการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ สัมประสิทธิ์การแปรผันเป็น 30% ความแปรปรวนคือ 86.49 จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต โจทย์ข้อนี้ก็ให้ CV มาแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็น CV ของเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใช้ซิกมาหารด้วยมิวแล้วคูณกับ100 ถ้าเขาให้ 30% มาแสดงว่า CV ก็แทนเป็น 30 เข้าไป แล้วก็ความแปรปรวนของคะแนนสอบ 86.49 อันนี้จะต้องมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือ 9.3 นั่นเอง หารด้วยมิวคูณ100แล้วทำการคิดเลขกันออกมานะ ก็จะได้ 31 คะแนน